ใครที่มีปัญหาเรื่องหลุมสิวอย่างแรกที่เราอาจจะเคยได้ยินกันก็คือกลุ่มเลเซอร์ Fraxel นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเลเซอร์ที่ปล่อยพลังงานลงไปที่ผิวเราทำให้ผิวเราเป็นรูเล็กๆ คือเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะ อันนี้เป็นรูที่เล็กมากๆ แล้วก็ทำให้ผิวเราตื้นขึ้น หลุมสิวตื้นขึ้นนะคะ อย่างที่2 Subcision Subcision เนี่ยจะเป็นการที่คุณหมอค่ะ จะเอาเข็มมาตัดพังผืดใต้ผิวของเรา เพราะว่าหลุมสิวว่ามันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการที่ผิวชั้นบนนะคะ มันเกิดพังผืดติดกับผิวชั้นล่าง ก็เลยทำให้เป็นบุ๋มเป็นหลุมลงไป เพราะเกิดจากพังผืดตัวนี้เนี่ยแหละ เพราะฉะนั้น Subcision คือการที่เราเอาเข็มเข้าไปตัดพังผืด ผิวเราก็จะเด้งขึ้นมาแล้วก็หายจากการเป็นหลุมได้นะคะ อย่างที่3นะคะจะเป็นการรักษาสิวด้วยการใช้ตัวยาร่วมกับการใช้เทคนิคของ Subcision ร่วมกันนะคะ ก็คือนอกจากที่เราจะตัดตัวพังผืดออกไปแล้วนะคะ เรายังใช้ตัววิตามินหรือตัวคอลลาเจนต่างๆเนี่ยในสูตรของ Agaligo clinic เนี่ยค่ะ ในการฉีดเข้าไปใต้ผิวเพื่อสมานแล้วก็ทำให้หลุมสิวเนี่ยตื้นแล้วก็ฟื้นฟูได้เร็วมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่3เนี่ยเป็นตัวที่คลินิกของเราใช้เคล็ดลับแบบนี้ค่ะ กับคนไข้ที่มีหลุมสิว และคนไข้ได้ผลตอบรับที่ดีมากๆเลยสำหรับใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องหลุมสิวอยู่ก็สามารถทักเข้ามาปรึกษาคุณหมอเพิ่มเติมได้นะคะ